สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์นางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน และทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามานะคะ เพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคน โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาเกาะติดเวที Miss Supranational Thailand กันเลยค่ะ มีความคืบหน้าเริ่มต้นขึ้นแล้ว เดี๋ยวแอดมินก็จะ อธิบายเป็นช็อตๆไปเลยก็แล้วกันนะคะเข้าไปดูในเพจ Supranational Thailand ในเวลานี้นะคะ เปิดตัว Supra Guru กันแล้วนะคะ เปิดตัว Supra Guru กันแล้ว บอกว่าทำไมนี่จะไม่รู้นี่เป็นกูรูนางงาม พร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่คัดเลือกผู้เข้าประกวดในรอบ Supra Gate Checkpoint Audition Round รอบ Audition นะคะ จะมีในวันที่ 19 เมษายนนี้แหละ นะ รับชมกันได้ทาง YouTube Supranational Thailand บรรดากูรูที่จะ เข้ามาเป็นผู้คัดเลือกในรอบ ออดิชั่นนะคะ ในรอบออดิชั่นมีคุณโนบิตะนะคะ คุณโนบิตะจาก เพจอะไรจอกจอกนางงามนะคะ คุณแบมบี้จากว่างจัดนางงาม คุณเบสจากกระทรวงนางงามแห่งประเทศไทย คุณบรีส จากนางอวย คุณเจนร็อก จากพูดได้ไหมพี่จี้นะคะ แล้วก็คุณเจสซี่จากทีเพเจนนะคะ ก็เป็นบรรดาเพจนางงามที่เราท่านคุ้นเคยกันนะ บางท่านบางผู้ชมบางท่านก็อาจจะยังสงสัยบอกเอ้ยยังได้มาทำเหรออะไรยังไง แต่มีคิดว่า อันนี้มีผู้เป็นกลางๆคือเราต้องให้โอกาสคนเนาะ บางทีเราจะทำอะไรอย่าไปปิดเส้นทางเขาหมดให้โอกาสกันก็คือสิ่งที่ดีอย่าง กูรูบางท่านก็อาจจะได้รับบทเรียนอะไรมาแล้วอ่ะการให้โอกาสคุณคือสิ่งสำคัญนะคะ บางคนก็อาจจะถามบอกว่าเอ๊ะมีคุณสมบัติอะไรในการเป็นกูรูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันหรอกค่ะวงการนี้แต่ว่า ก็เป็นว่าแต่ละท่านเขาก็รักในการที่จะดูนางงาม แล้วก็ได้ทุ่มเทในการทำเพจนางงามขึ้นมาก็ทำแบบจริงๆจังๆด้วยนะไม่ได้ทำแบบเล่นๆใช่ไหม ก็น่าจะชื่นชอบในการดูนางงามอยู่แล้วก็อาจจะดูนางงามมาเยอะดูนางงามมาเยอะก็อาจจะมีเกณฑ์การตัดสินอะไรก็ได้ เพียงแต่สิ่งหนึ่งที่แอดมินขอ ก็เลย สิ่งหนึ่งที่แอดมินขอคือว่าอย่าให้มีการเหมือนกับแบบว่า รักใครชอบใครไม่เป็นไรแต่อย่าให้ถึงขั้นแบบมีการบูลลี่กันเหมือนอย่างที่เคยเกิดในเวที MUT อ่ะ ที่น้องวีนาโดนบูลลี่เยอะมากอะไรเยอะมากอะไรเงี้ยอันนี้รู้สึกว่ามันจะทำให้ สภาพโดยรวมบรรยากาศมันกร่อย เนาะบรรยากาศมันกร่อยก็คือวิจารณ์ด้วยหลักเหตุและผล จริงๆแล้วก็เหมือนกับแบบว่าเป็น ในเรื่องความเป็นกลางแล้วก็ ให้ได้มาตรฐานสากลจริงๆอ่ะเราต้องคัดคนที่จะไปแข่งกับชาวบ้านชาวเมืองเขาได้จริงๆ คือต้องพูดอะไรออกมาจากใจจริงจากประสบการณ์จริงๆที่เรามีอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่แอดมินดูแอดมินจำได้แอดมินเคยดูถ้าบางท่านในเนี้ยสัมภาษณ์นางงามแล้วสัมภาษณ์ได้ดีมากเลยนะอย่างครูเจนใช่ป่ะ ครูเจนจากพูดได้ไหมพี่จี้แอดมินเคยนะเคยเห็นครูเจนสัมภาษณ์นางงาม MUT นี่แหละปีไหนจะไม่ได้ละแล้วก็แบบเป็นการตั้งคำถามได้ดีมากแล้วครูเจนเหมือนมีความรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแอดมินเคยเห็นอยู่นะตั้งคำถามได้ดีมากแล้วเหมือนมีความรู้เยอะในเชิงลึกด้วย เรื่องสถานการณ์รอบตัวอะไรข่าวสารรอบตัว ส่วนคุณแบมบี้จาก ว่างจากนางงามก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งคำถามได้ดีนะแอดมินเคยเห็นนะเคยเห็นตอนที่น่าจะรอบ MUT นี่แหละซักถามนางงามให้บรรดากูรูเพจมาซักถามนางงามเห็นมีคุณแบมบี้กับคุณครูเจนเนี่ยตั้งคำถามได้ดีมากแล้วก็โอเคเลยนะเป็นการวัดสติปัญญาวัดกึ่นนางงามจริงๆนะคะ มาดูกันต่อนะ วันแรกของการประถมนิเทศ มันจะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงมา สมัครรวมกันอ่ะเนาะ แอดมินดูแล้วมีรู้สึกว่า ก็คือแตงกวาตัวเอง เดี๋ยวแอดมินขอฟังนิดนึงนะจ๊ะขอฟังนิดนึงนิดนึงนิดนึง เอาฟังไม่ได้ฟังไม่ได้เดี๋ยวเสียงมันตีกัน เดี๋ยวแอดมินจะตัดลงไปให้ชมกันแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงวันแรกของบรรยากาศการประถมนิเทศเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยจ้ะ
เกิดเหตุ
คือประเด็นคือแม่แตงกวาเนี่ยไม่เคยโพสต์หรือว่าทำอะไรคอมเมนต์อะไรใน
คอมเมนต์หรืออะไร
Instagram เลย ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่แม่เนี่ยมาเม้นในวิดีโอของพี่โจ
เมนต์แรกของแม่แล้วเป็นเมนต์ใน
ใช่ค่ะ
ฮอต IG โซ่แล้วแม่พูดว่า
IG พี่โจ ใช่ คู่เทพพระสุทนมโนรา
เออ
ไปดูได้
ได
นี่เราถามกับรีน่าอยู่นานอยู่เหมือนกันนะคะ
้ ชอบ
แม่หมายถึงใครนะเดี๋ยวขอดูหน่อย
พี่โจ
เออ
ชอบ reference นี้มาก
พระสุทนมโนราเดี๋ยว
ได
จริงๆ
้
จริงๆเราโตมาจากเรื่องนี้นะครับ
ตอนนี้เขาอยากดูผู้ชายกันเยอะมาก
เออ
เนาะ
ก็คือแอดมินก็เคยวิเคราะห์แล้วว่างานนี้มันเกิดจากคือถ้าใครมีประสบการณ์เยอะก็ได้เปรียบแค่นั้นเองล่ะค่ะแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรเลยคือนางงามอะนะถ้าเรามองด้วยแบบ สายตาที่เป็นกลางมันก็เหมือนกับทุกๆอาชีพอะยิ่งทำเยอะยิ่งฝึกเยอะมันก็ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงแค่นั้นเองมันก็เป็นหลักคิดแบบง่ายๆเนาะยกเว้นบางปีที่แบบว่า อย่างปีแม่ปุ้ยที่เขาเอาแอนชิลีกับแอนนาเสือนั้นแอดมินว่าเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของคณะกรรมการจริงๆเหมือนกันที่ อาจจะไม่ได้ตัดสินใจหรือตัดสินอะไรตามหลักความรู้ที่มี แต่แอดมินก็ไม่รู้หรอกเบื้องลึกเบื้องหลังทำไมให้หรืออะไรมันอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เราคนนอกก็ไม่รู้ใช่ป่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การตัดสินมันไม่เป็นไปตามหลักความรู้หรือหลักวิชาจริงๆมันก็จะออกมาแบบในปีน้องแอนชิลีกับแอนนาเสือ แบบนั้นแหละแบบ ดังนั้น คนที่เป็นกรรมการมันสำคัญคือหนึ่งใจต้องเป็นกลางสองต้องตัดสินตามหลักวิชาความรู้จริงๆเคยเห็นเดวนาฟิลี่เขาวิเคราะห์วิจารณ์นางงามอะไรเงี้ย เขาจะตัดสินตามหลักวิชาความรู้จริงๆเขาจะไม่เอาความชอบส่วนตัวมาปนเขาจะไม่เอาความเกลียดชังส่วนตัวมาปนอะไรอย่างนี้เลยคือจะไม่มีปัจจัยภายนอกอะไรมาแทรกแซงความคิดของเขาได้เพราะเขาตัดสินตามหลักวิชาความรู้จริงๆอะนะคะแล้วเราก็จะได้คนที่ เหมาะสมจริงๆนะคะ ขอก็ฝากไว้แค่นั้นแอดมินว่านะ ถามว่าเสียดายไหมที่ออยจุไม่ได้มา มันก็เสียดายในแง่ที่ว่าถ้าออยจุมามันก็น่าจะสนุกในลักษณะที่ว่าเอ้ย มาเจอแข่งกับ แตงกวาใช่ไหมมันก็สนุกแหละมันก็สนุกแต่ทีนี้ ป้าออยแกรู้ละแกไม่อยากเสี่ยงอย่างนั้นมากเกินไปแกก็ถอนตัวออกไปก็ไม่เป็นไรค่ะมินว่าก็ไม่เป็นไรคือ ถามว่าแตงกวานอนมาไหมแอดมินว่ามีเปอร์เซ็นต์สูง แอดมินก็ดูผู้สมัครคนอื่นคร่าวๆนะคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่แตงกวาจะนอนมาอะไรอย่างเงี้ย นอนมาคือ จริงๆอย่างแตงกวาเฟิร์สหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาสิ่งที่เขาหวังอยากได้จริงๆก็คือมงกุฎ MUT นั่นแหละแต่ว่าถ้า มันมีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปแล้วมันก็ต้องหาอีกเวทีหนึ่งที่พวกเขาจะพอไปกันได้พวกเขาอยากได้มงที่ไหนก็ได้สักที่ที่แบบว่า ก็เหมือนแพรวันนี้แหละจริงๆก็อยากได้มง MUT นั่นแหละไปประกวด Miss Universe นะเพราะมันคือที่สุดของความฝันของบรรดานางงามแต่ถ้าเรารู้สึกว่า เราไปได้ไม่ถึงตรงนั้นนะก็ไม่เป็นไรเราก็มาอีกเวทีที่มันย่อมลงมาหน่อยก็ได้มันก็เป็นเกียรติประวัติเป็นศักดิ์เป็นศรี เหมือนกันอย่างเวทีมิสซุปราอะไรอย่างเงี้ย กับข่าวลือนะข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่า แม่ปุ้ยอาจจะไม่ได้ต่อลิขสิทธิ์ TPN ไม่ได้ต่อลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand แล้วก็อาจจะกำลังแยบๆอยากจะมาซื้อเวซุปราอยู่อันนี้ยังเป็นข่าวลือออกมานะคะมินไม่รู้จริงไม่จริงอย่างไรแต่ถามว่า ถ้าแม่ปุ้ยได้มาถือครองลิขสิทธิ์ Miss Supra Thailand จริงๆอะไรเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นแอดมินว่าแกก็คงยก ยกการแข่งขันรูปแบบการแข่งขันในแบบที่แกเคยคิดในเวที MUT ยกมาไว้กับเวทีมิสซูปราหมดเลยแอดมินมีความรู้สึกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นรอบ keyword หรืออาจจะเป็นการเดินบนน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยอาจจะยกมาหมดเลยทั้งเซต มันจะทำให้มิสซูปราดูน่าดูขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าแม่ปุ้ยมาทำแอดมินว่าของพันนี้นะมันอยู่ที่กองเชียร์ ถ้าบรรดาเพจนางงามเขาเชียร์แม่ปุ้ยกันเยอะเขาก็ลงข่าวให้เยอะๆเดี๋ยวมันก็ดังขึ้นมาได้ แอดมินต้องพูดตรงๆอย่างนี้นะต้องพูดตรงๆอย่างนี้แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเพจนางงามเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยให้ความสนใจอะไรกับการประกวดมิสซูปรา ต่อให้แม่ปุ้ยจะมาเป็นคนถือครองลิขสิทธิ์ของใหม่แอดมินว่าก็น่าจะงั้นๆนะอาจจะเป็นที่คึกคักปีแรกว่าอาจจะดูว่าเอ้ยแม่ปุ้ยเป็นยังไงจัดเป็นยังไงอันนี้ยังเป็นข่าวลืออยู่นะคะย้ำอีกทียังเป็นข่าวลืออยู่นะว่าแม่ปุ้ยจะซื้อซูปราไม่รู้นะว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ถามว่าจากแล้วคนปัจจุบันเขาจัดอยู่เป็นยังไงแอดมินว่าเขาก็ความคิดสร้างสรรค์เยอะนะในเวทีมิสซูปรา เขาก็มีความคิดสร้างสรรค์เยอะนะในการจัดการประกวดในหลายๆแบบไม่ให้เราเบื่อ อย่างปีแรกแอดมินจำได้ที่เขาให้แพรวนิชมาเดินบนไอ ใส่ส้นสูงและเดินบนไอที่ฝึกเดินอย่างนั้นนะที่ออกกำลังกายฝึกเดินแอดมินว่ามันอันตรายมากเลยมันอันตรายมากแล้วเขาก็เปลี่ยนไปอีกปีนึงก็ไม่มีละแบบในลักษณะนี้แต่ว่า เวทีมิสซูปราเขาก็ประกวดกันหลายด่านเหมือนกันเพราะว่า ถ้าจะไปประกวดเวทีมิสซูปราอินเตอร์เนชั่นแนลจริงๆคุณต้องพูดเก่งเลยอะเพราะว่ามันจะมีด่านให้พูด พูดเก่ง แฟชั่นเดินแฟชั่นเก่ง แล้วก็มีอีกหลายๆด่านด้วยกันเท่าที่แอดมินจำได้ตอนที่น้องแพรวันนี้ไปประกวดนะซึ่งน้องแพรวันนี้แอดมินว่าอาจจะเสียแต้มในด้านไอ รอบที่พูดเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างอื่นแอดมินเห็นน้องแพรวันนี้ก็โอเคนะ และสิ่งที่สำคัญอย่างนึงก็คือการได้ไปเห็นบ้านเมืองสวยๆงามๆของโปแลนด์อ่ะใช่ไหมจัดที่โปแลนด์กันทุกปีป่ะ แอดมินก็จำไม่ได้ละแต่โซนตะวันโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเนอะก็ได้ไปเห็นอะไรสวยๆงามๆเก็บตัวประมาณเดือนนึงมั้งก็เยอะเหมือนกันนะคะแอดมินว่าเนอะมันก็เป็นกำไรชีวิตนั่นแหละ เป็นกำไรชีวิตถามว่าSupra International อยากได้คนแบบไหนหรอแอดมินว่า เขาไม่ได้ดูว่านางงามคนนั้นมีโครงการอะไรมามากมายขนาดไหนแอดมินเท่าที่แอดมินเห็นนะเขาไม่ได้เน้นแต่เขาจะเน้นว่า ดูสวยคล่องแคล่วปราดเปรียวอะไรประมาณนี้แล้วก็พูดเก่ง ดูสวยคล่องแคล่วปราดเปรียวแล้วก็ดูพูดเก่งดูมีมิตรจิตมิตรใจอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง มันเหมือนจะไม่ยากใช่ป่ะมันเหมือนจะไม่ยากแต่ว่าถ้าบนเวทีมันมีคู่แข่งที่เฮี้ยบๆจากประเทศอื่นมา ก็ต้องทำใจว่า ไองานประกวดนางงามอะไรพวกนี้มันวัดกันจากชั่วโมงบินจริงๆถ้าเขาคู่แข่งคนนั้นเขามีชั่วโมงบินสูงกว่าของไทย อันนี้ว่าเขาก็ได้แหละ แอดมินเลยค่อนข้างคิดว่าเอ้ยบางทีไม่แน่ รองหนึ่งมิสเซาแอฟที่มาแข่งในมิสซูปราปีนี้ไม่แน่ว่าเขาก็คงไม่ได้กลับไปมือเปล่ามั้งอาจจะได้เข้า top 5 เลยมั้ง นะถ้าตอบอะไรไม่ผิดพลาดสุขนี้พูดเก่งด้วย อ่ะโอเควันนี้แอดมินก็บรรยากาศของซูปรามาให้ได้ดูกันนะคะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เขียนกันเข้ามาข้างใต้แล้วกันนะวันนี้แอดมินลาไปก่อนละสวัสดีค่ะ